สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมเวบินาร์ออนไลน์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์การอบรมออนไลน์ประจำปี 2565 นะคะของ Moldex3D ค่ะ โดยหัวข้อในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะเข้าสู่เนื้อหาขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ ซอนยาจรุงพิทักษ์ค่ะ เป็น Engineer จาก Moldex3D ค่ะ ที่จะมาให้ข้อมูลนะคะสำหรับการอบรมในหัวข้อวันนี้ค่ะ โดยหัวข้อในวันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับ การ ก้าวเข้าสู่นะคะการผลิตอัจฉริยะหรือว่า smart manufacturing นะคะ โดยอาศัย การตั้งค่านะคะเงื่อนไขการฉีดนะคะจากข้อมูลจำเพาะของเครื่องฉีดนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหานะคะบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 4 หัวข้อหลักๆด้วยกันค่ะ โดย หัวข้อแรกนะคะจะเกี่ยวข้องกับ บทนำนะคะของตัว Digital Twin นะคะหรือว่าการผลิตอัจฉริยะ Manufacturing นั่นเองค่ะ ลำดับถัดมานะคะหลังจากที่ เราทราบนะคะเกี่ยวกับ การผลิตอัจฉริยะนะคะที่กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะในสมัยนี้เราก็จะไปสู่นะคะ Machine Characterization นะคะหรือว่าการตั้งค่านะคะข้อมูลจำเพาะของเครื่องฉีดเนี่ยมันคืออะไรนะคะแล้วก็ หลักการเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ หรือว่า รวมถึงนะคะเรามาดูเรื่องราวความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะจากผู้ใช้งานจริงนะคะ ก้าวไปสู่หัวข้อแรกนะคะก็คือ หัวข้อของบทนำนั่นเองค่ะ หลายๆท่านคงทราบกันดีนะคะว่ากระบวนการฉีดขึ้นรูปอะค่ะมีความซับซ้อนนะคะและก็เป็นปัจจัยสำคัญในอุตสาหกรรมการฉีดขึ้นรูปด้วยค่ะโดยกระบวนการกลไกการฉีดขึ้นรูปเนี่ยในinjection machine หรือเครื่องฉีด1 unit เนี่ยจะประกอบด้วยกระบวนการที่สำคัญต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ molding process นะคะหรือว่ากระบวนการฉีดขึ้นรูปนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ค่ะจะ ควบรวมไปถึง พารามิเตอร์ที่ใช้ควบคุมนะคะในเงื่อนไขการฉีดต่างๆค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะภายใน ชิ้นงานโดยที่เวลาที่เราทดลอง mold try out นะคะหรือว่าทดลองขึ้นพิมพ์ชิ้นงานจริงเนี่ยบางทีเราจะไม่ทราบนะคะกลไกที่เกิดขึ้นภายในเนี่ยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะลำดับถัดมานะคะก็คือเป็นตัว Control Panel นะคะหรือว่าหน้าต่างควบคุมนะคะเงื่อนไขการฉีดที่หน้าเครื่องจักรจริงเวลาที่เราใช้งานตามเครื่องจักรต่างๆค่ะหรือ ตัว Material นะคะหรือว่าวัสดุเกรดต่างๆที่เราใช้ในการฉีดขึ้นรูปชิ้นงานนั้นๆค่ะ